น้อง
โอ้โหน้อง โอ้โหเรียกน้อง
หนู
โอ้ยหนูนี่กูฟาดเลยนี่กูฟาดถนัดมือเลย
ตัว
ไม่
ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ถูกใจมึงเลย
เออต้องพูดแบบเนี้ย
เธอ สวยจังเลยอ่ะ
โอ้พูดจริง
ขอร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหมจริงป่ะ
ได้ จริง
เจ้าฮะ
เอามึงร้อง
อะไรนะ จัดไป น้องไม่มีอะไรเดี๋ยวช่วยกูคุยตรงนี้ จานค้าง ลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา นางจันทร์คนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตา ทำมาสองคน
โอ้ เน โนโนเด โอ เน ทาดา เน โฮ เน อา เน อา อาเด
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง
อา เน นา เน
เขาร้องอะไร
โอ เน โอ เน
โอ้ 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 โอ้ย ไม่มีมือหยิบวันนี้ น้อง ร้องบ้าร้องบออะไรเนี่ย
พี่ โอ๊ยก็เสียงมันสูงเนี่ย
หันหน้ามาคุยกันเร็ว
พี่หนูได้ข่าวว่าพี่ท้องเสียเหรอ
ใช่
วันนี้พี่ตดกี่ข้อกี่รอบแล้ว
กูไม่รู้นับไม่ถ้วนเลยอะ
นี่ พี่หนูมีทริคนะเอาจริง
อะไร ไง
เพื่อนกูมีทริค
ทำไงทำไง
นี่มึงกลับบ้านไปอันนี้ฟังได้เป็นวิทยาทานใครท้องเสียบ่อยๆกลับบ้านเนี่ย
อ่ะฟังคนท้องเสีย
ว่านหางจระเข้
วันหางจระเข้
ปอกไปเนี่ยพร้อมเปลือกเลยนะมีเครื่องปั่นใส่เครื่องปั่น ไข่ขาวไข่ดิบ ต่อเข้าไป เปลือกกล้วย สีเขียวนะต้องเอาสีเขียวปอกเปลือกเข้าไป ถ้าต้องเอา ต้องว่าตัดเปรี้ยวหน่อยก็ต้องเอาส้มเข้าไปใส่เข้าไปทั้งลูกเลยไม่ต้องปอกเปลือกนะ ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ปั่น
ปั่น
เหยาะแม็กกี้นิดนึง อันนี้ฟังก่อนฟังก่อน เหยาะแม็กกี้นิดนึง แล้วก็ปั่นปั่นปั่น ปั่นให้ละเอียดเลย
เออ
เอาออกมาปุ๊บไปใส่ไมโครเวฟ เวฟให้ร้อนเลยนะ ให้ควันขึ้นเลยนะ
อืม
ให้ควันมันขึ้นขึ้นเลย พอเอาออกมา มึงเอาออกมาจากไมโครเวฟเนี่ย
เออ
มันร้อนใช่ปะล่ะ มึงเอาไปน็อกในตู้เย็นอีกรอบ นี่น็อก พอน็อกปุ๊บปิดตู้เย็นสักประมาณ 7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงด้วย
มึงนับไว้เลย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ 7 ชั่วโมง
เออ
เปิดออกมา มึงเอาออกมาเลย
เออ
แล้วก็เททิ้งซะ
แล้วมึงจะให้กูไปปั่นทำเหี้ยอะไร หายมัวจะทำตามมึงกางเกงในกูเหลืองพอดี หันหน้ามาคุยกัน
จะนับ 1 ถึง 3 หันหน้าไปคุยกัน
หันมาเถอะ
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยสกปรกอีกแล้ว อุ้ย
นะ
มือเหม็น มือเหม็น
ตังใคร
ตังกู
สองรอบแล้วนะมึงเนี่ย ตังใครเอาดีๆ
ตังกู
มึงรู้ได้ไงตังมึง
นี่กูรู้สึกได้ว่ามันหลุดไป
ตังนะ
หนึ่ง ไอ้นี่ไม่ใช่เนื้อคู่ของหนู
หันมาเดี๋ยวจูบเลย คันอะ
สอง
หันมาได้แล้ว
อุ้ย มันเหม็นเค็ม
หันมาได้แล้วเร็ว
พี่ไปจกอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้จกเลยมันคันนะ ไปโดนอะไรก็ไม่รู้อะ
แกล้งมัน
หันมา
แหละ พี่ ขี้น้อยออกไหม
ไม่มี ไม่มี